แม่นะคะฮะ เออเพชรกินหยังมาเมื่อนี่เพชรคือดุแท้เบิ่งกันนะ เพชรเป็นหยังคือดุแท้ อืม เอานวดนวดให้ย่าย่าย่าพยายพานวดให้เอานวดนวดเลยนวดเลยเอานวดมานี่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  นี่ เห็นไหมนวดนวด
โอ้ ยไง
ง่ายคอขึ้น โอ้ฮะ บอกให้ยายนอนปนยา อ่า
เออเอายาลูกไว้ที่นั่นนี่เอายาลูกก่อน
เอาลุกลุกย่าลุก ลุกย่า อ่าลุกย่าลุก
เอาลูกเอานวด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 
เอามานวดให้ยายหน่อย
เออ
นวดให้ยายหน่อยโอ้ปวดหัวโอ้ ปวดหัวนวดบางไหนเนาะ
เอาเอา
โอ้ดอกไม้เอาดอกไม้นวด มึงมึง
เอานวดดูบุญนี่มันนวดดีเนาะ
โอ้ยไหนไหนย่านวดตรงไหนผู้ใดนวดให้ เออสวดมนต์ก่อนแน่ไหว้พระสวดมนต์ เออสวดมนต์ไหว้พระก่อน ให้ผู้ใดสวดมนต์ไหว้พระดูเอามานั่งนั่งนี้เมื่อวานนี่ใครทำอย่างนี้ เออนั่งนั่งนั่งแล้วก็ โอ้ยมาลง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 กราบ อะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโอ้ย่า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 เหยียบนะเห็นไหม น้องเพชรน้องเพชรน้องเพชรมาเพชรมา ปูปูน้องเพชรปูได้ไหวปูนางลงนางลงอ่ะไหวปู
มาเนี่ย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 
อ่ะอ่ะเจ้านะโมตัสสะกราบโอ้ยนาง อ่ะ อาจจะพูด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 กราบ อะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะกราบ ปูไหวปู อ่า โอ้ไหวปูอ่ะโอ้ไหวรถดิอ่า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  อ่าโอ้โอ้โอ้ เออนี่นี่นี่ ยึบเออเอานั่งนั่ง นะ เออ เออกราบ เดี๋ยวดูไหว้ไหว้ย่าไหว้ย่าเลยไหว้ย่าไหว้ย่ากับไหว้ยายอ่ะไหว้ไหว้ย่าก่อน
มาเนี่ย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 
หันหันหน้ามา อะไรอ่ะ อ๋อนี่ให้อ่ะอ่ะเอาไหว้อันนี้ถือนะอันนี้ถืออย่างนี้อ่ะแล้วนบพนมมือขึ้นพนมมือขึ้นไหว้ย่า พอไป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  เพชรนี่นี่เดี๋ยวมันคนงอขาคนนี้เลย งออ่า งออึบอึบหันหน้ามา อะไรลูกอะไร มาจากไหน อ๋อมาจากปู เขากัดนี่พ่ออยาก
อย่ากัดดูมันจะติดคอ
อยากใส่ให้มันมาเกาะแตกออกมา มายายเอาออกให้มา
ดู
ไหนไหน หนึ่งสองปึ๊บอุ้ยไม่ออกปึ๊บไม่ออก ปู ปูเอ้ย ไหน สาธุ อ่ะปูรักสมรักษาลูกหลานเด้อ โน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 ไหนอะ
โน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 
ปูรักสมรักษาน้องเพชรน้องพลอย เออเอาไว้ว่านั่งสวยๆด้วยนั่งสวยๆเลยอ่ะเอาไว้แล้วก็ขอให้ปู่นะ ขอให้ปู่อยู่ดี
ดูย่านั่งดูย่านั่งดูย่านั่งเห็นไหมนี่
นี่ย่านั่งเห็นไหมยายก็นั่งเห็นไหม นั่งนั่ง
ยาวเดี๋ยวไม่เอา
เอาไหนไหนไหนแอะแอะ
กินเข้าป่าเลย
บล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  ย่าว่าย่าจับกราบย่าเห็นไหมยายยายพาทำ
อำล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 ำ
กราบ เอาเอาว่าย่ามาว่าย่าเร็ว โอ้ไหวไก่โคตรเอาเอาว่ายกมือขึ้น อ๋อกราบเนี่ย
เฮ้ยคือว่าหมาเนาะ
อ่าเจ๊
บอกไปใช้ก็ได้ คนไหนย่างเอ็กเอ็นเอ็กเอ็นด่าเปิด ตีนดำไปนะ
ต่างกัน เออมาไหวเออมาไหวปูมาไหวปูโอ้ยนั่งลงนั่งลงเออเออเอาเอาไว้ยกมือขึ้นนั่งนั่งนั่งเหมือนย่านี่นั่งเหมือนย่านี่เหมือนย่านั่งนี่ยายก็นั่งเห็นไหม นั่ง เออเอาอยู่เฉยๆนะเอามาไหว้ปู่ด้วยกันอ่ะพี่ตายพี่ตายไหว้ปู่ด้วยกันนะอ่ะเอานกมือขึ้นพนมมือขึ้นอ้าวว่า
ปวด
เออ
ปวด
ปวด ปวดใช่เหรอลูก
ใครก็ปวด
เออไหนปวดตรงไหนปวดท้องบอก มายายเป่าท้องให้ พ่วงหาย หายยัง
แต่ก็ปวด
เออ
บ้าบ้าบ้า
บ่มีนางบ่มียางแลนยางเดียวคน ไว้ มันมันเลยสีซาซาจังมา
อย่าเฮ็ดกันเด้อ
เบิ่งย้ำเบิ่งนี่สิสินั่น ย้ำย้ำไปย้ำมานี่สิเบิ่งทางซะก่อน แต่ว่าผู้หนึ่งนี่บ่เบิ่งมีแต่แผลเต็มอยู่
ตำไปตะปื้อตะปื้อ มาออกมาคือไปอยู่โดนแท้
ของยาอยู่ใส่เหรอโทรศัพท์คือบอกมาไล่สด
ได้บ่ได้เนาะ
มันเป็นหยัง มันใส่ ไวไฟ อยู่ด้วยล่ะ
อืมเฮ็ดบ่ได้ก็เฮ็ดแล้วเบิ่งแล้วบ่ขึ้น
บอมันมันเป็นนี่มันขึ้นก็เป็นทั้งข่อยก็เป็นวันนี้มันเขาส่งสัญญาณมาไหมจังข่อยได้